สวัสดีจ้า FC ช่องจิราพารวยทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้ก่อนสิไปเฮ็ดงาน จิราพารวยก็สิมาปล่อยเลขวิ่ง ที่ปีนี้เลขวิ่งของจิราพารวยเข้าทุกงวด ทันได้หลุดอยู่เด้อจ้า อยากให้พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกัน เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการมาลุ้นมาเสี่ยงซื้อหวยรัฐบาลไทยเด้อจ้า ก็ปล่อยไว้ตั้งแต่มื้อนี้เลย เพราะว่าจะได้มีเวลาเพื่อไปเลือกเบิ่งฉลากเนาะจ้ะเนาะ ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า
เลขวิ่งเข้าทุกงวดเลยเด้อจ้า ปี 67 นี่ ทันได้พลาดเลยเด้อจ้า เข้าซุงวด ลางงวดก็เข้าสามโตบนล่าง ลางงวดก็เข้าสามโตตรง ลางงวดก็เข้า แบ่งออกเป็นบนเป็นล่างเด้อจ้า เดี๋ยวสิมาเขียนให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้เอางวดวันที่ 16 กันยาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเฮ็ดสถิติย้อนหลังให้เบิ่งเด้อจ้า งวดเมื่อกี้นี่ มี 9 มี 0 มี 6 มี 7 เข้า 94 ล่าง เข้า 06 บนเด้อจ้า ส่วนงวดนี้มี 8 มี 0 มี 3 แล้วก็ 4 อันนี้จับคู่แล้วค่ะ เป็นเลขที่ชอบนี่ล่ะ ถ้าเป็นหลักแปด ถ้าเป็นหลักแปด แปดนี่สิมัก แปดนี่สิมัก 80 84 เป็นหลักแปดสิมักสองคู่นี่เด้อค่ะ ส่วนเป็นหลักศูนย์ หลักศูนย์นี่สิมัก 04 03 ถ้าเป็นหลักสาม มัก 37 39 ถ้าเป็นหลักสี่ จะมัก 40 กับ 42 เด้อจ้ะ เป็นจั่งใด มีโตมักบ่จ้า แคปหน้าจอไว้เด้อจ้า
เป็นจั่งใดแหน่น้อจ้า หลังเบิ่งคลิปแล้ว มีโตมักคู่มักบ่ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องแหน่เด้อจ้า ช่องเปิดใหม่ ผู้ติดตามก็ทันได้หลาย มื้อนี้ก็ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า